สีสันเมืองไทย
ร้องนี่มา <laughs> เรามากันที่บ้านกร่ำ บ้านกร่ำนี่เป็นบ้านเกิดของพ่อท่านกวีเอกสุนทรภู่นะครับที่อำเภอแกลง
จ้า จ้า
จังหวัดอะไรนะฮะ
จังหวัดระยองค่ะ
ที่นี่เป็นบ้านเกิดของคุณพ่อท่านสุนทรภู่กวีเอกของโลกนะครับเป็นบุคคลต้นกรุงรัตนโกสินทร์ที่สร้างชื่อเสียงกระฉ่อนโลกยูเนสโกได้ยกย่องให้ท่าน
ของทน เค
เป็นกวีเอกของโลกนะ
จ้า
ในในเรื่องพระอภัยมณีเนี่ย นี่พระอภัยมณีนะมีปีก
จ้า จ้า
มีปีกคู่ใจปีวิเศษเป่าไปนี่
จ้า
โอ้โหเนาะสุดยอด
จ้าสุดยอด
ก็พระอภัยมณีนี่เจ้าชู้นะ
ช่วย
เจ้าชู้ ไป เจอนางเงือกก็นางเงือกเป็นเมีย
นู่น
ไปเจอนางยักษ์ก็ได้นางยักษ์เป็นเมีย
นู่นนู่นยักษ์อยู่นู่น
ได้สินสมุทร
จ้าสินสมุทรอยู่ตรงนู้น
นะครับ สินสมุทรนู่นอยู่นุสาวรีย์แล้วมาได้สุขสาคร
จ้า
ขี่ม้ามังกอง
จ้า
เรื่องราวนั้นโอ้โห ท่านเป็นสุดยอดกวีในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์
จ้า
นะครับและณณวันนี้ณวันนี้พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
โกสินจ้ะ
เชิญมากราบไหว้ท่านได้นะ
อะไร
เป็นบุคคลต้นกรุงรัตนโกสินทร์
พี่
นะครับ เราอยากให้ตรงนี้เป็น เป็นจุดจุดเช็คอิน
จ้ะ
ก่อนที่พี่น้องจะลงไป ชายหาดไปทะเลเนาะ
จ้ะ
ก็ได้มาไหว้ท่าน อ่าจำต้องจากลา
<laughs> พอ
ท่านสุนทรภู่
จ้ะ
วันหน้าถ้าหนู กลับมา
มา
อ่า
อ่ะ
ก็ขอให้ถูกหวย
ไป หวย
ก็ขอให้ถูกหวย
ไป หวยลอตเตอรี่
รวยหลายล้าน
รวยหลายล้าน
อ่า จะมาสร้างลานนี้ให้ยิ่งใหญ่ สืบไป
อ่า ไป
สีสันเมืองไทย